A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนที่ Unit 5 My Favorite Color Unit 5 My Favorite Color นะคะ บทที่ 5 นะคะ My Favorite Color ก็คือสีที่ฉันชื่นชอบหรือสีที่ฉันโปรดปรานนั่นเองนะคะ ครูนะคะได้ให้นักเรียนเนี่ยไปศึกษามาก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์และโครงสร้างนะคะว่าบทเรียนนี้เราจะเรียนคำศัพท์มีอะไรบ้าง และมีโครงสร้างอะไร เดี๋ยวชั่วโมงนี้ครูจะทวนนักเรียนกับนักเรียนอีกรอบนึงนะคะว่าที่นักเรียนไปศึกษามาเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่คำศัพท์ก่อนนะคะคำแรกคือคำว่าอ่านว่า red red แปลว่า สีแดงคำที่สอง blue blue สีอะไรคะนักเรียนสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ต่อไป pink pink สีชมพู yellow yellow สีเหลืองนะคะ ต่อไป green green สีเขียว purple purple สีม่วงนะคะและต่อไปคำว่า orange orange คือสีส้มนะคะ ส่วนคำนี้นะคะ color color นะคะ C O L R color นะคะ ก็คือแปลว่าสีนะคะ ส่วนคำนี้ favorite favorite นะคะ ก็คือชื่นชอบหรือโปรดปรานนั่นเองนะคะ ต่อมาดูที่โครงสร้างประโยค โครงสร้างประโยคนะคะโครงสร้างประโยคแรกนะคะ What's your favorite color? What's your favorite color นะคะ หรือประโยค what's ตัวนี้ย่อมานะคะ ย่อมาจาก is นะคะ ก็คือสีที่เธอชื่นชอบหรือโปรดปรานคือสีอะไรนะคะ เวลาตอบก็ใช้คำว่า is แล้วตามด้วยคำศัพท์สีนั่นเองนะคะ ตามด้วยสีที่เราชื่นชอบนะคะ อย่างถ้านักเรียนชอบสีแดงก็เป็น it's red ถ้าชอบสีชมพูก็คือ it's pink นั่นเองต่อไป What color is this หรือ what color is that นั่นเองนะคะ ถามว่าสีนะคะ สีที่อยู่ตรงนั้นนะคะ หรืออยู่ตรงนู้นเนี่ยคืออะไร สีที่อยู่ตรงนี้หรือตรงนั้นนั่นคืออะไรนะคะคำตอบก็เหมือนกันใช้คำว่า is นะคะ is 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 นั่นเอง อ่ะโครงสร้างสุดท้ายนะคะ is it และตามด้วยสี is it และตามด้วยสีนะคะ ถ้านักเรียนนะคะเห็นเครื่องหมายในวงเล็บอย่างนี้นะคะ ก็คือตรงเนี้ยสามารถเปลี่ยนเป็นคำตอบอื่นได้นะคะ อันนี้เขายกเป็นตัวอย่างประโยคมาให้ อย่างนี้ก็ถามว่า is it green? Is it green? นั่นสีเขียวใช่หรือไม่นะคะ ใช่สีเขียวหรือไม่นะคะ ใช่สีเขียวหรือไม่นะคะ ก็ตอบว่า yes it is ถ้าใช่ก็คือ yes it is ใช่ มันคือสีเขียว หรือ no it isn't หรือ no it is not ก็คือไม่ใช่ มันไม่ใช่สีเขียวนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้คือคร่าวๆนะคะ ที่ครูให้นักเรียนเนี่ยไปลองศึกษามาก่อน อ่ะ เราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ นักเรียนเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ โอเคค่ะ หน้าที่ 91 นะคะ ในหัวข้อ first time นำเข้าสู่บทเรียน หัวข้อที่ 1 listen and say ให้นักเรียนเนี่ยฟังและพูดนะคะ นักเรียนจะเห็นตัวละครทั้งหมด 3 คนนะคะมีผู้ชายใส่หมวกแล้วก็ถือลูกโป่งนะคะ ลูกโป่งหลายใบหลายสีเลย แล้วก็มีเด็กผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เรามาดูกันว่าเขาพูดประโยคสนทนาอะไรบ้างอ่ะ What's your favorite color? What's your favorite color? It's red. It's red. ทวนอีกรอบนึงนะคะ What's your favorite color? What's your favorite color? It's red. It's red. เด็กผู้ชายนะคะ ถามเด็กผู้หญิงว่า What's your favorite color นะคะ สีที่เธอชื่นชอบคือสีอะไร เด็กผู้หญิงบอกว่า it's red. It's red นะคะ คือสีอะไรคะลูก สีแดงนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูกันตรงนี้นะคะ เรามาดูกันที่ลูกโป่งที่ผู้ชายคนนี้นะคะ ถืออยู่นะคะอย่างนี้นะคะ สีนี้คือสีเหลืองนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ yellow อ่ะ blue ก็คือเห็นไหมคะ สีฟ้า orange สีส้ม purple สีม่วง red สีแดง green สีเขียว และ pink สีชมพู เวลานักเรียนนะคะ อยากจะถามใครว่าสีที่เธอชื่นชอบคือสีอะไรนะคะ ให้นักเรียนใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ What's your favorite color? What's your favorite color? หรือ What is your favorite color? What is your favorite color นะคะ แล้วเวลาตอบนะคะก็คือ it is หรือ is นะคะ แล้วตามด้วยสีที่เราชื่นชอบนะคะ อย่างถ้านักเรียนถามครูว่า What is your favorite color? What is your favorite color? ถ้านักเรียนถามครูว่าครูชอบสีอะไรนะคะ ครูจะตอบว่า it's yellow. It's yellow ก็คือสีเหลืองนั่นเอง โอเคนะคะ นักเรียนลองฝึกถามตอบกับผู้ปกครองนะคะ หรือพี่ๆน้องๆในบ้านดูนะคะว่าเขาชอบสีอะไรกันบ้าง โดยใช้รูปประโยคนี้นั่นเองเปิดหน้าถัดไปเลยค่ะ ในส่วนของหน้าที่ 92 นะคะ ในหัวข้อที่ 2 นะคะ Color of the Thai flag นะคะ คือสีธงชาตินะคะ สีธงชาติของประเทศไทยคือสีอะไรบ้าง เขาบอกว่ามีสี red red คือสีแดง white คือสีขาว blue นะคะ อย่างเขาบอกว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน white สีขาว แล้วก็ red สีแดงนะคะ ธงชาติไทยนะคะ มีทั้งหมด 3 สีนะคะ คือมีสีแดงขาวน้ำเงินนั่นเองนะคะ โอเค ต่อไป ในหัวข้อที่ 3 นะคะ Practice in pair เขาให้นักเรียนเนี่ยจับคู่นะคะ ฝึกประโยคสนทนาที่ครูสอนไปหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าเกิดเรากลับมาเรียนที่โรงเรียนได้แล้วนะคะ ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยจับคู่กันนะคะ เพื่อฝึกลองถามตอบกันนะคะ โดยใช้รูปประโยคอย่างนี้แหละค่ะ What's your favorite color? What's your favorite color? นะคะ แล้วก็ตอบด้วยคำว่า is นะคะ และตามด้วยสีนะคะที่นักเรียนชื่นชอบกันค่ะ นักเรียนเปิดมาที่หน้า 99 เลยค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะครูอยากให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดทบทวนนะคะ สิ่งที่ครูได้สอนไป เปิดมาเลยค่ะในหน้าที่ 99 หัวข้อ Let's think คิดวิเคราะห์นะคะ ในข้อที่ 1 เนี่ย match the words to the pictures เขาให้โยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ ฝั่งซ้ายมือของนักเรียนนะคะ จะมีรูปภาพมาให้นะคะจำนวน 1 2 3 4 มีทั้งหมด 7 รูปภาพนะคะ แต่ละรูปภาพเนี่ยจะมีสีบ่งบอกอยู่ และทั้งฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษอยู่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยดูนะคะ ดูสีนะคะ ดูสีของแต่ละอย่างเนี่ย ดูสีของรูปภาพของแต่ละอย่างเนี่ยว่าเป็นสีอะไร แล้วให้โยงเส้นจับคู่ไปนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ เป็นแอปเปิลสีแดงนะคะ นักเรียนก็ต้องโยงคำศัพท์นะคะ ไปหาคำสีแดง กล่องนะคะ กล่องกระเป๋าใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ สีอะไรคะนักเรียน สีม่วงนะคะ สีม่วงภาษาอังกฤษคือคำว่าอะไร purple purple อยู่ไหน อยู่ล่างสุด นักเรียนก็จัดการโยงเส้นไปแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆใช่ไหมคะนักเรียน อันนี้ครูคิดว่านักเรียนทำได้ถูกต้องแน่นอนค่ะ หน้าถัดมาค่ะ หน้าที่ 100 นะคะ Color the picture and write the color names เขาให้นักเรียนระบายสี และเขียนชื่อสีลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะคะ ในหน้านี้เนี่ยมีทั้งหมด 9 ภาพนะคะ เป็นภาพขาวดำอย่างนี้มาค่ะ สิ่งที่เขาต้องการให้นักเรียนทำคือระบายสี นักเรียนระบายสีอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลย แล้วแต่จินตนาการของนักเรียนเลยนะคะ ว่านักเรียนจะระบายสีอะไร แต่สิ่งสำคัญที่ถูกต้องคือนักเรียนต้องเขียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษสีเหล่านั้นให้ถูกต้อง อย่างตัวอย่างนะคะ เขาระบายแอปเปิลสีแดง เขาก็เขียนคำว่า red มาถ้าอย่างว่าวนักเรียนระบายสีชมพู ก็ต้องเขียนภาษาอังกฤษสีชมพู ก็คือคำว่า pink นะคะ หรือจะสีเขียวก็ได้ นักเรียนก็ต้องเขียนคำว่า green นะคะ อมยิ้มเหมือนกัน สมมุตินักเรียนอยากให้เป็นสีม่วงนะคะ นักเรียนระบายสีม่วงมาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษสีม่วงคือ purple นะคะ โอเคนะ ที่ครูอธิบายอย่างนี้ แล้วแต่นักเรียนเลยว่านักเรียนเนี่ยอยากจะระบายสีหน้านี้แต่ละอย่างเนี่ยเป็นสีอะไรระบายมาได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่ครูต้องการนะคะคือคำศัพท์ที่เขียนลงใต้รูปภาพนะคะ ต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ นักเรียนระบายสีอะไรนั้นมา นักเรียนต้องเขียนคำนั้นมา ไม่ใช่นักเรียนระบายนี้สีเขียว แต่เขียนคำศัพท์ตรงนี้คำว่าพิงค์มา ไม่ถูกต้องนะคะ โอเคนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ค่อยๆทำถ้านักเรียนจำคำศัพท์ไม่ได้ นักเรียนสามารถย้อนคลิปนะคะ กลับไปดูได้ว่าครูบอกไปว่าสีอะไรนะคะ หรือด้านหลังของหนังสือนะคะ มีพจนานุกรมบอกอยู่นะคะ หรือถ้านักเรียนสงสัยจริงๆ ไม่เข้าใจจริงๆนะคะ สามารถสอบถามครูมาได้นะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ